ดีกับชั่วเป็นของที่มีอยู่สำหรับโลก ตามธรรมดาในโลกก็ต้องมีดีมีชั่ว มีสุขมีทุกข์ นี่คือความเป็นโลก ธรรมชาติของโลกก็มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ หลุดพ้น เขาว่าดีก็ให้วางเสีย เขาว่าชั่วก็วางเสีย ไม่ติดทั้งดีและชั่ว ก็พ้นออกจากโลก เรียกว่าจิตเป็นผู้เหนือดีเหนือชั่ว เป็นภาวะหลุดพ้นออกจากความเป็นโลก เพราะธรรมดาโลกก็ดีก็ชั่วบ้าง ดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง นี่คือสิ่งที่มันมีอยู่ในโลกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปหาดี วิ่งไปหาชั่ว หรือวิ่งไปหาสุข มันพบกับความทุกข์อยู่ร่ำไป แม้ที่สุดเรามีความปรารถนาที่จะตั้งอยู่ในความดี แต่ก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์เพราะความเศร้าโศก เพราะสุขกับทุกข์เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกัน อย่างเช่นอีกประการหนึ่งว่า กลัวนรกก็เลยป่าสวรรค์ ก็คิดว่าเทวโลกสวรรค์นี้ จะทำให้ตนมีความสุข แต่กลับเป็นการสร้างเหตุแห่งความทุกข์ด้วยการเวียนว่ายตายเกิดท้ายที่สุดประมาณไม่ได้ เรียกว่ากลัวสวรรค์ กลัวนรกบ้าสวรรค์ ถ้าวิ่งไปหาสวรรค์ เมื่อบทอานิสงส์แล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกเหมือนอย่างเก่า ก็มาทุกข์อยู่เหมือนอย่างเก่า เหตุฉะนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเทศนาไว้ว่า สุขกับทุกข์เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกัน เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกัน แม้พระองค์ตั้งมั่นอยู่ในความ ดีหรือสร้างความดีในเหตุของความดี ตลอดทั้งสี่อสงไขยกำไรแสนกัป ก็ยังไม่พ้นกระแสของความทุกข์ที่ต้องเวียนว่ายอยู่หาที่สุดประมาณไม่ได้ เหตุฉะนั้นจึงพูดได้อย่างโดยย่อว่าดีกับชั่ว เป็นของที่มีประจำอยู่กับโลก ถ้าต้องการที่จะพ้นจากความทุกข์และความเศร้าโศกแล้ว ก็พึงทำจิตของตน ให้เหนือดีเหนือชั่ว ไม่ติดในดีไม่ติดในชั่ว ทำจิตของตนให้เหนือเหตุของดีและชั่ว ดีก็เป็นของใช้ ชั่วก็เป็นของละ อันไหนที่เป็นของใช้ก็ใช้กันไป ใช้ไปจนกว่าจะมันจนกว่าจะแตกดับพังทำลายขันธ์ไป แต่ไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตนของตน หรืออีกประการหนึ่งก็มีคำกล่าวว่า ทุกข์ไม่ต้องละก็ได้ เพียงแต่เราละความอยากได้สุข ความอยากได้สุขความปรารถนาที่มีความสุข ทุกข์ไม่ต้องละมันก็ดับไปเอง เพราะสุขกับทุกข์เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกัน เป็นของเนื่องอยู่ด้วยกัน สุขก็จิตดวงนี้ทุกข์ก็จิตดวงนี้ดีก็จิตดวงนี้ชั่วก็จิตดวงนี้ สงบก็จิตดวงนี้ไม่สงบก็จิตดวงนี้ ผ่องใสก็จิตดวงนี้เศร้าหมองก็จิตดวงนี้ สุขก็จิตดวงนี้ทุกข์ก็จิตดวงนี้ บุญก็จิตดวงนี้บาปก็จิตดวงนี้ มะพร้าวสองหน่อเกิดขึ้นจากลูกเดียวกัน มะม่วงสองลูกอยู่ในควันเดียวกัน มันแยกกันไม่ได้ แสดงว่าตัวจิตเนี่ยเป็นเจ้าสังขาร เจ้าปรุงสังขารเป็นผู้ปรุงสังขาร ให้ความเป็นเราของเราด้วยอำนาจแห่งความหลง จึงเกิดความโลภ จึงเกิดความโลภเจตสิก แต่ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในความดีงามศีลทานภาวนา ศีลสมาธิปัญญาแล้ว มัคคังคะเจตสิก เรียกว่ามรรคมีองค์แปด มัคคังคะเจตสิก เป็นผู้ตั้งอยู่ในเหตุของการดับ หรือเรียกว่าปฏิจจนิโรธวาระ การเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่เที่ยง ก็ดูง่ายๆ ตื่นนอนขึ้นมามันคิดเรื่องอะไรมา และแต่ละเรื่องที่มันคิด ก็ไม่มั่นคง คิดเรื่องนั้นดับเดียวนั้นคิดเรื่องนั้นดับเดียวนั้น เดี๋ยวอดีตบ้างเดี๋ยวอนาคตบ้างเดี๋ยวรู้สึกในปัจจุบันบ้าง มันก็วนไปอยู่อย่างนี้ วันวันวันหนึ่งนะไม่มีอะไรมาก มีแค่สองเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นจากความคิดของเรา มันเกิดขึ้นจากการสัมผัสถูกต้องของเรา คือพอใจกับไม่พอใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือสังขาร จิตสังขารขยะวยะธรรมาสังขารานิจจา สังขารมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาติทาติขอถือทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ก็เพราะว่าสังขารคือความคิด มันคิดดีก็ได้ คิดดีแล้วก็ดับสังขารดีที่มันคิดขึ้นก็ดับ สังขารชั่วที่คิดขึ้นก็ดับสังขารดีก็ดับสังขารไม่ดีก็ดับ สุขก็ดับทุกข์ก็ดับ ถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจ พฤติกรรมของจิต พฤติกรรมของจิตวิถีของจิต มันคิดดีก็ดูมัน อืมมันคิดดีนะ มันคิดร้ายก็ดูมัน ก็คิดร้ายนะ ธรรมดาแหละจิตมันก็เสนอความคิดอยู่อย่างนี้ มีสติมีความรู้เท่าทัน มันคิดดีก็ไม่ตามไปมันคิดร้ายก็ไม่ตามไป มันคิดจะสุขก็ไม่ตามไป มันจะคิดจะทุกข์ก็ไม่ตามไป มันคิดจะรักก็ไม่ตามไปมันคิดจะชังก็ตามไม่ตามไป มันคิดจะโลภก็ไม่ตามไป มันคิดจะโกรธก็ไม่ตามไป มันคิดจะหลงก็ไม่ตามไป มันจะหงุดหงิดก็ไม่ตามไป มันรับรู้อะไรก็รู้ทันไปหมดเรียกว่าสติมันพอตัว มันพอตัว เห็นปุ๊บมันก็ดับพับถ้าตามไปจะเกิดอารมณ์ อารมณ์ก็คือกรรมผลของกรรม อารมณ์ก็คือวิบากของกรรมที่จิตมันยึดเข้าไป ถ้าต้องการที่จะพ้นจากโลกก็ต้องพ้นจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ต้องการที่จะพ้นอย่างไรกันเล่าก็คือรู้ทันปล่อยวางไม่ยึดถือ รู้ทันปล่อยวางไม่ยึดถือ เรียกว่าการบำเพ็ญภาวนาก็คือการเจริญสติให้มีความรู้เท่าทันทุกขณะ มันจะเกิดในร่างกายก็ให้รู้เท่าทันว่านั่นคือธรรมชาติของมัน เราทำอะไรไม่ได้นอกจากการเยียวยารักษาบำรุงบรรเทากันไปหรือเปลี่ยนอิริยาบถกันไป แก้ไขอะไรไม่ได้ แม้แต่หมอเรียนมาเพื่อรักษาชีวิตหมอก็ตายเหมือนกัน เรียกว่าสังขารของร่างกายก็ไม่เที่ยง สังขารของจิตก็ไม่เที่ยงสังขารดีก็ไม่เที่ยงสังขารไม่ดีก็ไม่เที่ยง ดีกับชั่วก็ไม่เที่ยงมันแค่ความคิดขึ้นมา ถ้าเราขาดสติปัญญาแล้วไปเกาะปั๊บมันจึงจะเป็นตัวตนของตนขึ้น เนี่ยว่าโลภะขจิตโลภะเจตสิก คือความโลภมาเพื่อตัวอยากได้มาเพื่อตัวแสวงหามาเพื่อตัวพอสำคัญตัวเข้าแล้ว เราเคยผูกบัวไหม เราผูกบัวตรงไหน เราผูกตรงไหน หญ้าแถวนั้นมันจะเตียนไปหมด ผูกมันไว้ทั้งวันมันก็ม้วนเล็มกินหญ้าเท่านั้นจนเตียนหมด สติปัญญาก็เหมือนกันเราผูกไว้ในกายของเรา ให้กายมันล่ามคาบเตียนไปหมดด้วยความเห็นว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุ ผูกไว้ในจิตก็เห็นได้ว่าจิตนี้เป็นของเกิดขึ้นแล้วดับได้ เกิดขึ้นได้ดับได้เกิดขึ้นได้ดับได้ ให้ตั้งสติไว้อยู่ตรงกลางเห็นกายรู้เท่าทันกาย เห็นจิตรู้เท่าทันจิต เห็นสิ่งที่เห็นรู้เท่าทันสิ่งที่เห็นและก็รู้เท่าทันผู้เห็นนะด้วย เอาจนตั้งว่าทั้งสองภาคทั้งกายและจิตนี้ปัดตัวในความเป็นสัพเพธัมมาอนัตตาติ สัพเพธัมมานารังวินิเวสยธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นสัพเพธัมมาอนัตตากายอนัตตาจิตอนัตตาผู้รู้อนัตตา อนัตตาสุญญตา อนัตตาสุญญตา ความคิดคือจิตมันจะคิดอะไรก็เรื่องของมันไม่ตามมันไป มีแต่รู้กับคิดมีแต่รู้กับหายใจไม่มีเรา มีแต่รู้กับคิด สิ้นไปแล้วเสียซึ่งผู้คิด ไม่มีผู้คิด มีแต่รู้กับคิดมีแต่รู้กับการสัมผัสถูกต้องมีแต่รู้กับการหายใจมีแต่รู้กับเดิน ไม่มีตัวเรายืนเดินนั่งนอนมีแต่รู้ที่นั่งยืน ยืนเดินนั่งนอน การนั่งนอนนี่เป็นเรื่องของอัตภาพร่างกายที่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไป เตสังโวสโมสุโขความสงบระงับแห่งสังขารก็คือตัวจิตหลงจิตเองไม่ให้ตัวจิตหลงจิตว่าเป็นตัวตัวเราไม่ให้ตัวจิตหลงกายว่าเป็นตัวเรา ยอมพิจารณาลงในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาลาภาพไปหมด เมื่อเห็นชัดอย่างนี้แล้ว ดีมันก็เป็นของของโลกก็วางคืนโลกไป ชั่วก็เป็นของของโลกก็วางคืนโลกไป สุขก็เป็นของของโลกก็วางคืนโลกไป ทุกข์ก็เป็นของของโลกวางคืนโลกไป จาโคสละออกไป ปณิปฏินิสักโคคืนเข้าไป ในเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเราไม่สามารถจะเอาไปได้ไม่สามารถจะควบคุมให้เป็นไปตามต้องการได้ สละให้ออกไป คืนเข้าไป คืนให้โลกไว้ตามเดิม อนัตตาสุญญตา อนัตตาสุญญตาว่างจากตัวตนบุคคล เนี่ยจุดตรงนี้แหละไม่มีใครตาย มีแต่ธาตุมันจะแตกกัน มีแต่รู้กับธาตุที่จะแตกกัน รู้ตรงนั้นก็ไม่มีเราเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุรู้ จิตธาตุธาตุจิตอยู่อย่างนั้น มันก็เหนือดีเหนือชั่วได้ ไม่ตกอยู่ในอำนาจของดีและชั่ว ไม่ตกอยู่ในอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ จิตมันก็พ้นโลกได้ แต่ถ้าเราไม่พ้น หรือยังไม่พ้นก็ให้ตั้งตัวอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ เรียกว่าตั้งอยู่ในความดี ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญาตั้งอยู่ในทานศีลภาวนา เพราะมีความเห็นว่า ตั้งอยู่ในกองบุญกองกุศลแล้วกองบุญกองกุศลก็เป็นฐานรองรับจิตใจของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แม้เวียนว่ายตายเกิดในภพก็ยังพอมีความสุขได้บ้างจากกองบุญกองกุศล ถ้าปรารถนาที่จะหลุดพ้นเสียแล้ว ก็วางเสียซึ่งกองบุญกองบาปวางให้หมดดีกับชั่วก็วางให้หมดสังขารร่างกายก็วาง จิตใจก็วางดีกับชั่วก็วาง รู้อยู่ก็วางวางให้หมด สัพเพธัมมาอนัตตาติ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์รวมอยู่ในประโยคเดียวคือสัพเพธัมมาอนัตตาติ เอารับพร